สวัสดีครับพบกับผมช่องเคาะบอลนะครับที่จะมาเคาะบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ครับ วันนี้ก็คัดจากศึกยูโรปาลีกมาให้ทั้งหมด แปด คู่เลยนะครับแต่ก่อนอื่นครับขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับคู่ วี พี สอง ตัวที่ผมให้ไปครับก็สามารถทำงานทั้งสองตัวเลยนะครับก็จะมีคู่ของทางฝั่งบาร์เซโลนากับอาตาลันตานะครับผมให้ไปที่สูงครับก็ได้เฮกันไปครับคู่นี้จบสี่ลูกครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับก็จะเป็นคู่ของเรอัลมาดริดนะครับพบกับแบดครับ ก็เป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับที่สามารถเก็บชัยไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็ได้เฮกันไปครับส่วนผลงานชุดนะครับเมื่อวานผมให้ไปทั้งหมดสามชุดครับก็เป็นชุดที่หนึ่งที่ทำงานไปครับก็จะมีคู่ของอาร์เซนอลวิลและก็ยังบอยนะครับชุดนี้ก็ได้เฮกันไปครับและก็ผลงานหน้าช่องของเมื่อวานนะครับคู่ที่เป็นไปตามคาดก็จะมีคู่ของอตาลันตาแอสตันวิลล่า เปแอสเช พี เอส วี และก็เบนฟิก้าครับส่วนคู่อาร์เซนอลก็น่าเสียดายครับที่ได้แค่เจ๊าขึ้นทุนครับและก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันเลยนะครับรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับคู่แรกครับสเตอัวบูคาเรสต์พบกับแมนยูครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราคู่ที่สองแอตเลติกบิลเบาพบกับวิคตอเรียพัลเซ่นคู่ที่สามสเปอร์พบเอลบอร์กคู่ที่สี่สปอร์ติ้งบากาพบราซิโอคู่ที่ห้าโรม่าพบกับแฟรงก์เฟิร์ตคู่ที่หกมิทิแลนด์พบเฟเนบาเช่คู่ที่เจ็ดโอลิมเปียกอสพบคาราบักและคู่สุดท้ายครับเป็นการพบกันระหว่างสลาเวียปากับมันโมนะครับทั้งแปดคู่นี้ก็เป็นศึกยูโรปาลีกทั้งหมดเลยครับส่วนคู่ วี พี ประจำวันของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างอาแจกครับกับการาตาสลายครับเตะกันเวลาตีสามและก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราเลยนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันเป็นการพบกันระหว่างสเตอัวบูคาเรสต์นะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในศึกยูโรปาลีกเตะกันเวลาตีสามครับราคาเปิดให้แมนยูต่อหนึ่งลูกครับผลงานในยูโรปาลีกนะครับของทางฝั่งสเตอัวบูคาเรสต์อยู่อันดับแปดเลยครับแข่งเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งยิงได้สิบเสียเจ็ดมีสิบสี่แต้มครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับสี่ของตารางเลยครับแข่งเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสามแพ้ศูนย์ครับยิงได้สิบสี่เสียเก้ามีสิบห้าแต้มครับผลงานในลีกของตัวเองนะครับเซลบูคาเรสต์ก็มาจากโรมาเนียครับอยู่อันดับหนึ่งของตารางแข่งยี่สิบสามนัดชนะสิบเอ็ดเสมอแปดแพ้สี่ยิงได้สามสิบสี่เสียยี่สิบสองมีอยู่สี่สิบเอ็ดแต้มครับค่า win rate ก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแมนยูนะครับก็อยู่อันดับสิบสองของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแข่งยี่สิบสามนัดชนะแค่แปดครับเสมอห้าแพ้สิบยิงได้ยี่สิบแปดเสียสามสิบสองมีอยู่ยี่สิบเก้าแต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้นะครับของเซลบูคาเรสต์นัดล่าสุดก็ไปชนะกระบักมาได้ครับ สามสอง นัดก่อนหน้าเสมอฮอฟเฟนไฮม์ ศูนย์ศูนย์ เสมอโอลิมเปียกอส ศูนย์ศูนย์ ชนะมิทิแลนด์ สองศูนย์ แล้วก็แพ้เรนเจอร์ ศูนย์สี่ ครับส่วนแมนยูครับนัดล่าสุดก็ไปชนะเรนเจอร์ได้ครับ สองหนึ่ง นัดก่อนหน้าชนะวิกตอเรียพัลเซ่น สองหนึ่ง ชนะโบโดกิม สามสอง ชนะ พี โอ เค สองหนึ่ง แล้วก็เสมอเฟเนบาเช่ หนึ่งหนึ่ง ครับสภาพทีมล่าสุดของสเตลบูคาเรสต์นะครับของกุนซืออิเลียสชาลาลัมปุสครับเพิ่งจะบุกเอาชนะ ยู ที เอ อาร์รัสมาได้ หนึ่งต่อศูนย์ ครับในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากมิไฮ ลาซานดรูนะครับกับออกตาเวียนโปเปสคูนะครับกับดาริอุสโอราลูครับสามแข้งเดียงค้างสต็อกซึ่งอยู่ระหว่างการพักฟื้นร่างกายทั้งหมดครับคาดว่าชาลาลัมปุสนะครับเตรียมวางหมากระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีจอยสกิมดาวาริสโตราดูโนวิชออเดียนชุดมันคอมเอชูมามาเลียสเตฟานเนสคูฟอเรียนตานาเช่ดาวิดมิคูเลสคูและก็ดานิเอลบีลิเกียครับส่วนทางฝั่งของแมนยูนะครับของกุนซือรูเบนอโมริมครับเพิ่งจะบุกเอาชนะฟูลแลมมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเว้นจากลุคชอจอห์นนี่อีเวนและก็เมสันเมาส์ครับสามแข้งเรียงหน้าเดิมครับซึ่งยังไม่หายดียกแพ็คและก็คาดว่าอโมริมครับเตรียมจัดทัพในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยมีอังเดรโอนาน่ามัตไทเดลิกแฮร์รี่แม็กไกวร์ลิซันโดมาร์ติเนสนุสแซมมาซาอุยมานูเอลอูกาเต้คอบบี้ไมนูเดียโกดาโลอามัดเดียโลบูโน่แฟร์นันด์และก็ลาสมุตฮอยลุนครับก็ขอสรุปเองครับคู่นี้สำหรับเกมที่เดิมพันสูงสำหรับทั้งคู่ครับเชื่อว่าเจ้าบ้านอย่างสเตโอบูคาเรสต์ครับน่าจะเลือกเซฟผลที่ต้องการแล้วก็วางเก็บหนึ่งคะแนนในรังเหย้าของตัวเองเป็นอย่างน้อยครับเพราะว่าในสถานการณ์ตารางค่อนข้างเสี่ยงมากครับที่จะหลุดจากท็อปแปดแล้วก็ตัวเลือกครับที่จะปิดจ็อบด้วยสามคะแนนณเวลานี้ก็ยากเกินไปครับเนื่องจากทีมเยือนเป็นแมนยูครับเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วก็มีผลงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากครับประกอบกับอันดับในตารางนี้หากได้สามคะแนนก็จะการันตีเข้าสู่รอบต่อไปแบบไม่ต้องเหนื่อยทันทีครับแต่ถ้าหากเก็บได้เพียงแต้มเดียวก็อาจจะไม่ถึงกับเสียหายมากครับและยังดีพอที่จะติดท็อปแปดได้อยู่ฉะนั้นมีแววที่จะเป็นเกมที่อึดอัดพอสมควรครับและเชื่อว่ากินกันไม่ลงเพราะฉะนั้นครับคู่นี้มันได้เสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่รองสเตลบุคเลสที่หนึ่งลูกครับ คู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างแอตเลติกบิลเบากับวิคตอเรียพัลเซนครับในศึกยูโรปาลีกเหมือนเดิมครับเตะกันเวลาตีสามราคาแรกเปิดให้บิลเบาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับผลงานในยูโรปาลีกนะครับของทางฝั่งบิลเบาก็อยู่อันดับสามของตารางนะครับแข่งเจ็ดนัดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้แพ้หนึ่งครับยิงได้สิบสองเสียหกมีอยู่สิบหกแต้มส่วนทางฝั่งของวิคตอเรียพัลเซนครับอยู่อันดับสิบเอ็ดเลยครับแข่งเจ็ดนัดชนะสามเสมอสามแพ้หนึ่งครับยิงได้สิบสองเสียเก้ามาอยู่สิบสองแต้ม head to head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกส่วนฟอร์มห้าหลังสุดในรายการนี้นะครับของบิลเบานัดล่าสุดก็ไปแพ้เบซิกตัสมาครับหนึ่งประตูต่อสี่นัดก่อนหน้าชนะเฟเนบาเช่ สองศูนย์ ชนะ เอฟ บอก สามศูนย์ ชนะลูโดโกเลส สองหนึ่ง แล้วก็ชนะสลิวซาลาเวียปาครับ หนึ่งศูนย์ ทางฝั่งของวิกตอเรียพาลเซนครับนัดล่าสุดก็ไปชนะอันเดอร์เลตครับ สองศูนย์ นัดก่อนหน้าแพ้แมนยู หนึ่งสอง ชนะกาลา สองหนึ่ง ชนะโซซิดา สองหนึ่ง แล้วก็เสมอ พี เอ โอ เค สองสอง ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับของทางฝั่งบิลเบาครับจะพาใช้งานอินดิโก้ลุยครับกองกลางตัวหลักที่เจ็บระหว่างนัดพ่ายเบซิกตัส หนึ่งสี่ ครับอย่างไรก็ตามครับเจ้าถิ่นเตรียมให้โอกาสตัวสำรองลงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นออสการ์เดอร์มากอสไอตอปาเรเดสยูรี่เบซิเช่เยบัตปราดอสอูไนโกเมสและก็ มี สอง พี่น้องวิลเลียมครับยูเนโกกับนิโก้รวมไปถึงกอก้าคูรุเซตาลงประคองแดนหน้าต่อเนื่องครับส่วนทางฝั่งของวิกตอเรียพัลเซ่นครับการันตีพื้นที่เพย์ออฟแล้วและถ้าชนะก็มีลุ้นติดหนึ่งในแปดด้วยครับสำหรับความพร้อมของของทีมครับก่อนทำศึกจะได้อาบาโนเดียโลครับหายเจ็บกลับมาซ้อมจึงมีลุ้นเป็นตัวสำรองครับแต่ที่วุ่นแน่ๆเลยก็คือชิคซูอาเร่ครับกองกลางที่เจ็บนอกนั้นเตรียมส่งชุดเดิมจากเกมที่แล้วลงสนามครับตามแผน สาม ห้า สอง ครับพร้อมวางปรินซ์อาดูครับปลาตะข่ายกับมาเตวีด้าครับโดยมีลูคัสคัสวาลครับคุมกลางก็ขอสรุปเป็นครับคู่นี้อยู่ๆก็ฟอร์มตกน่าใจหายครับสำหรับบิลเบาครับหลังจากแพ้สามจากห้านัดที่ผ่านมาทุกรายการครับและชนะได้ครั้งเดียวครับยังดีที่ตุนคะแนนในยูโรปาลีกไว้เยอะครับจึงน่าจะลอยตัวแล้วโดยขอแค่อีกแต้มเดียวหรือพลาดท่าก็ยังมีโอกาสเข้ารอบสูงอยู่ดีครับฉะนั้นมองแล้วพวกเขาน่าจะเลือกถนอมตัวไปบู๊ในลาลีกามากกว่าครับที่สถานการณ์กำลังแย่มากกว่าอีกทั้งคู่แข่งอย่างวิคตอเรียพัลเซ่นครับก็มีลุ้นติดหนึ่งในแปดครับก็คงยกพลมาสู้เต็มที่ครับแถมทีมเยือนยังไม่แพ้ใครตลอดสามทริปแรกในรายการนี้ด้วยครับมองแล้วบิลเบาที่ฟอร์มตกคงกินทีมเยือนไม่ง่ายครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่รองวิคตอเรียพัลเซ่นที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ คู่ที่สามนะครับเป็นการพบกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับพบกับเอลบอกในศึกยูโรปาลีกเหมือนเดิมครับเตะกันเวลาตีสามราคาเปิดให้สเปอร์ต่อถึงสองลูกเลยครับผลงานในยูโรปาลีกครับของทางฝั่งสเปอร์ก็อยู่อันดับหกครับแข่งเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งครับยิงได้สิบสี่เสียเก้ามีอยู่สิบสี่แต้มครับส่วนทางฝั่งของเอฟบอกครับอยู่อันดับที่ยี่สิบเลยครับแข่งเจ็ดนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามครับยิงได้เก้าเสียสิบเอ็ดมีอยู่สิบแต้มเท่านั้นเฮดทูเฮดของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของสเปอร์ครับในรายการนี้นะครับนัดล่าสุดก็ไปชนะฮอฟเฟนไฮม์มาได้ครับสามประตูต่อสอง นัดก่อนหน้าเสมอเรนเจอร์ หนึ่งหนึ่ง เสมอโรม่า สองสอง แพ้กาลา สองสาม แล้วก็ชนะอาซัดอักมาครับ หนึ่งศูนย์ ส่วนเอาบอกครับนัดล่าสุดก็ไปชนะนีสมาครับ หนึ่งศูนย์ ชนะกระบัก หนึ่งศูนย์ ในนัดก่อนหน้าแพ้บิลเบา ศูนย์สาม เสมอบราก้า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กาลาตาสลายครับ สามสี่ สภาพทีมล่าสุดของสเปอร์ครับของกุนซืออังเก้บอสเตโกคูนะครับเพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับเลสเตอร์มาหนึ่งประตูต่อสองครับในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข่งก็จะไม่สามารถใช้บริการอันโตนินคินสกี้ครับเชสเปนและก็เซกิโอเรกิลอนครับสามแข้งที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ใช้งานครับเช่นเดียวกับแปดแข้งเรียงตาม list ที่ด้านล่างไว้ซึ่งอยู่การระหว่างการฟื้นฟูรักษาร่างกายทั้งหมดครับคาดว่าปอสเตโกคูครับเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยมีแบรนดอนออสตินเปโดปาโรราดูดากุซินเบนเดวีอาชีเกโรดิโกเบนตันกูอิบิซูมาลูคัสเบิร์กไวเดยันคูลูเชฟสกี้ซอนฮงมินและก็ไมกี้มัวครับส่วนทางฝั่งของเอฟบอกครับของกุนซือออสการ์ฮิวเยมาครับเพิ่งจะเปิดรังเฉือนนิสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในศึกยูโรป้านี่แหละครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมครับก่อนลงสังเวียนไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแน่นอนว่ากำลังหลักของพวกเขาอยู่กันครบถ้วนคาดว่าฮิวเยมาครับเตรียมจัดทัพในระบบ สาม สี่ สาม ครับโดยมีอาเบอร์เซเนลี่จาราอับดุลไลกับอาเมดกาเซมครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่ายและใช้เบสฟอร์ดเซเนลี่ครับ ติโมธีอูมาควงคู่คุมจังหวะแดนกลางตามระเบียบก็ขอสรุปนะครับคู่นี้เกมนี้มองยังไงก็เจ้าบ้านอย่างสเปอร์ครับก็สามแต้มนอนมาแน่นอนเพราะพวกเขาต้องการสามคะแนนเท่านั้นครับเพื่อการันตีท็อปแปดและไม่ต้องไปเหนื่อยในรอบเพย์ออฟครับ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยมาตรฐานของทีมที่เหนือกว่าเยอะครับบวกกับการได้รู้บูในรังเหย้าของตัวเองซึ่งเชื่อว่าพลาดได้ยากครับอย่างไรก็ดีครับด้วย rate ที่เปิดมาสูงจัดครับชนิดที่ทะลุปลอดแถมสภาพความพร้อมของทีมก็เข้าขั้นย่ำแย่ครับก็อาจจะทำให้วันนี้ไม่ถึงเป้าครับประกอบกับทีมเยือนอย่างเอลบอกครับกับผลงานสองเกมหลังสุดในรายการนี้ก็เพิ่งจะคว้าชัยรวดครับเก็บหกคะแนนครับขึ้นมามีลุ้นในพื้นที่เพย์ออฟครับดังนั้นแล้วสำหรับทีมเยือนครับก็ต้องสู้ยิบตาเหมือนกันครับและต้องบุกมายื้อสุดใจเพื่อผลลัพธ์ที่พวกเขาต้องการเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เอลบอกแพ้ครับแพ้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับแต่ให้ยูรองเอลบอกที่สองลูกครับ คู่ที่สี่นะครับเป็นการพบกันระหว่างบราก้านะครับกับลาซิโอในศึกยูโรปาลีกครับเตะกันเวลาตีสามราคาแรกเปิดเป็นบราก้าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับผลงานในยูโรปาลีกนะครับของทางฝั่งบราก้านะครับก็อยู่อันดับที่ยี่สิบเจ็ดเลยครับแข่งเจ็ดนัดชนะแค่สองครับเสมอหนึ่งแพ้สี่ยิงได้แปดเสียสิบสองมีเจ็ดแต้มเท่านั้นส่วนทางฝั่งของลาซิโอครับอันดับหนึ่งจ่าฝูงเลยครับแข่งเจ็ดนัดครับชนะหกเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ครับยิงได้สิบเจ็ดเสียแค่สี่มีอยู่สิบเก้าแต้มส่วนผลงานในลีกตัวเองนะครับของทางฝั่งบราก้าครับก็มาจากลีกโปรตุเกสครับแข่งสิบเก้านัดชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้สี่ครับยิงได้สามสิบสี่เสียสิบเก้ามีอยู่สามสิบเจ็ดแต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางฝั่งของลาซิโอครับอยู่อันดับสี่ของลีกตัวเองครับก็กันโชซีเรียอิตาลีนะครับแข่งยี่สิบสองนัดชนะสิบสองเสมอสามแพ้เจ็ดครับยิงได้สามสิบแปดเสียสามสิบมีสามสิบเก้าแต้มค่า win rate ก็พอๆกันเลยครับอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ head to head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้นะครับของทางฝั่งบาก้านัดล่าสุดก็ไปแพ้ยูนิโอนแซงกิลัวมาครับหนึ่งประตูต่อสองนัดก่อนหน้าแพ้โรม่า ศูนย์สาม ชนะฮอฟเฟนไฮม์ ศูนย์ สาม ศูนย์ เสมอเอฟบอก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้โบโดกิม หนึ่งสอง ครับส่วนราซิโอครับนัดล่าสุดก็ไปชนะโซซิดานมาได้ครับสองประตูต่อหนึ่งนัดก่อนหน้าก็ชนะอาแจ็ก สามหนึ่ง เสมอรูโดโกเลส ศูนย์ศูนย์ ชนะปอร์โต้ สองหนึ่ง และชนะทเวนเต้ สองศูนย์ ครับความพร้อมก่อนเกมนะครับของเจ้าบ้านบราก้านะครับของกุนซือคาร์ลอสคาวันโยครับผลงานในรายการนี้เจ็ดนัดครับพวกเขาคว้าชัยไปได้สองเกมครับส่วนสภาพความพร้อมของวันนี้ครับพวกเขาจะขาดผู้เล่นอย่างวิกตอร์คาวาโยครับและก็บูมาที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาระบบ สามสี่สองหนึ่ง ครับโดยแผงมิดฟิลด์ตัวรุกก็จะใช้อิสมาเอลกาบี้กับเรคาโดฮอลตาครับคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนสองหัวหอกตัวเป้าอย่างอาร์มินเอลอัสวานีครับลงล่าตะข่ายในเกมนี้ส่วนทางฝั่งของลาซิโอนะครับของกุนซือมาโกบาโรนี่ครับทีมจ่าฝูงของตารางในรายการแข่งนี้ครับที่แข่งไปเจ็ดนัดก็คว้าชัยไปถึงหกนัดครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นจะขาดผู้เล่นอย่างปาทริก มานูเอล ลาซารี นูโน ตาวาเรส และก็มาติอัส เบซิโนครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับขณะที่รายของนิโคโลโรเวล่าครับแล้วก็มัตเตสซักคันยีนั้นติดโทษแบนลงช่วยทีมไม่ได้ครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาระบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้กุสตาฟ อิซักเซนครับบูลาเดียและก็มัตเตสซักคันยีครับคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างวาเลนตินกาสเซยานอสครับลงล่าสกอร์ในเกมนี้ ก็ขอสรุปนะครับคู่นี้เจ้าถิ่นบรากาครับพวกเขายังมีลุ้นเข้ารอบเพย์ออฟอยู่ครับหากเกมนี้คว้าชัยได้สำเร็จครับขณะที่ทีมเยือนอย่างลาซิโอครับการันตีเข้ารอบน็อกเอาท์แน่นอนแล้วครับแมตช์นี้อาจจะผ่อนคันเร่ง rotation ผู้เล่นลงอย่างแน่นอนครับและผมมองว่าบราก้าครับมีความจำเป็นต้องชนะเกมนี้ครับเพื่อเข้าไปลุยในรอบเพย์ออฟครับแรงจูงใจพวกเขามีสูงมากอย่างแน่นอนครับซึ่งต่างจากลาซิโอครับที่เข้ารอบไปแล้วเกมนี้น่าจะเล่นกันแบบถนอมตัวแน่นอนดังนั้นอยู่ฝั่งต่อเจ้าบ้านดีที่สุดครับมองแล้วมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้บราก้าชนะบริสกอร์สองประตูหนึ่งครับให้อยู่ต่อบราก้าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และคู่ที่ ห้า ของวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างโรม่าครับกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึกยูโรปาลีกครับเตะกันเวลาตีสามราคาแรกเปิดให้โรม่าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับผลงานในลีกของยูโรปาลีกนี่ครับทางฝั่งโรม่าครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด เลยครับแข่งเจ็ดนัดชนะแค่สองครับเสมอสามแพ้สองยิงได้แปดเสียหกมีอยู่เก้าแต้มส่วนทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตครับอยู่อันดับสองของตารางครับแข่งเจ็ดนัดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับยิงได้สิบสี่เสียแปดมีสิบหกแต้มส่วนฟอร์มในลีกของตัวเองครับทางฝั่งโรม่าก็มาจากลีกอิตาลีครับแข่งเก้านัดครับเอ้ยอยู่อันดับเก้าครับแข่งยี่สิบสองนัดชนะแปดเสมอหกแพ้แปดครับยิงได้สามสิบสามเสียยี่สิบแปดมีสามสิบแต้มครับค่า win rate อยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับอยู่อันดับสามของบุนเดสลีกาเยอรมันครับแข่งสิบเก้านัดครับชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้สี่ยิงได้สี่สิบสี่เสียยี่สิบหกมีสามสิบเจ็ดแต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับส่วน Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนครับเป็นการพบกันครั้งแรกส่วนฟอร์มห้านัดหลังในรายการนี้ครับของทางฝั่งโรม่านัดล่าสุดก็ไปแพ้อักมามาครับศูนย์ต่อหนึ่งนัดก่อนหน้าชนะบราก้า สามศูนย์ เสมอสเปอร์ สองสอง เสมอยูนิโอซังกิลัวครับ หนึ่งหนึ่ง และก็ชนะเคียฟครับ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตครับนัดล่าสุดก็ไปชนะเฟเรนวาลซี่ครับ สองศูนย์ นัดก่อนหน้าแพ้ลียง สองสาม ชนะมิเทแลนด์ สองหนึ่ง ชนะสวาสลาเวียปาร์ค หนึ่งศูนย์ และก็ชนะลิกาครับ หนึ่งศูนย์ ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมครับของทางฝั่งโรม่าครับเจ้าบ้านจากอิตาลีครับภายใต้การคุมทีมของคลาดิโอ รานิเอรีครับผลงานช่วงหลังทำได้ดีขึ้นแบบชัดเจนครับแต่สำหรับรายการนี้แล้วพวกเขาต้องลุ้นหนักหน่อยครับเพราะจำเป็นต้องเอาชนะสถานเดียวครับเพื่อโอกาสในการลุ้นเข้ารอบเพย์ออฟต่อไปครับสำหรับความพร้อมของทีมครับล่าสุดก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อของมาริโอ เอโมโซครับแบ็กซ้ายที่ไม่ได้ซ้อมกับทีมเนื่องจากการย้ายทีมนั่นเองครับส่วนการจัดทัพเตรียมใส่ชื่อของ key man หลักอย่างมัตทูเมลครับกองหลังเรนโดบาเรเดสจากกองกลางแล้วก็ปิดท้ายที่เปาโรดิเบล่าห้องเครื่องประจำทีมครับนัดล่าสุดที่ต่างนั่งเป็นสำรองทั้งหมดครับกลับมาทวงตำแหน่งตัวจริงอีกครั้งโดยมีอาเตมดอบบิกครับที่เกมล่าสุดเพิ่งยิงประตูได้รับหน้าที่ปิดบัญชีตามเคยครับส่วนผู้มาเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับต้องบอกเลยว่าผลงานสวยหรูแบบต่อเนื่องจริงครับซึ่งรวมไปถึงรายการนี้ครับที่ติด top สามพร้อมกับเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับทีมทีมเยือนวันนี้ครับจะยังได้เห็นดิโน่ท็อปเมลเลอร์ครับบอร์ดใหญ่เลือกใช้งานผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามต่อเนื่องครับอาจจะมีผสมบ้างครับแต่หลักๆก็คือจะได้เห็นอูโกเอคิติเก้ครับศูนย์หน้าตัวเก่งที่กำลัง top form ครับหลังจากซัดมาสี่เกมติดต่อแล้วครับจะรับหน้าที่ยืนค้ำเดี่ยวลงล่าตะข่ายในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ต่อไปครับก็ขอสรุปเป็นครับคู่นี้มั่นใจว่าเกมนี้แฟรงก์เฟิร์ตครับไม่แพ้กลับออกมาอย่างแน่นอนครับเนื่องจากเป็นเกมส่งท้ายในรอบ league stage ครับถ้าแบบชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนัดนี้อาจต้องมีอย่างน้อยหนึ่งแต้มครับเพื่อการันตีเข้ารอบน็อกเอาท์แบบอัตโนมัติทันทีครับจึงมองว่าด้วยเหตุผลดังกล่าวครับจะทำให้เกมนี้ยังคงเน้นอยู่ครับต่างกับโรม่าครับเจ้าบ้านที่จำเป็นต้องเอาชนะสถานเดียวครับเพื่อจะรักษาสิทธิ์ในการลงเตะรอบเพลย์ออฟครับแต่ก็อย่างว่าครับวันนี้เหมือนโชคร้ายครับพอพวกเขาต้องรับมือจากยอดทีมจากเยอรมันครับที่กำลังมั่นอกมั่นใจด้วยครับทำให้วันนี้เป็นงานหยาบไปโดยปริยายเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเสมอที่ สองสอง ให้อยู่รองแฟรงก์เฟิร์ตที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ดีกว่าครับ และก็มาถึงคู่ที่หกของเราแล้วนะครับสามคู่สุดท้ายนี้เราก็จะไปกันแบบไวๆนะครับเป็นการพบกันระหว่างมิดทิแลนด์กับเฟเนบาเช่ครับในศึกยูโรปาลีกเหมือนเดิมครับเตะกันมาตีสามราคาแรกเปิดมาให้เฟเนต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับผลงานในยูโรปาลีกนะครับของทางฝั่งมิดทิแลนด์นะครับอยู่อันดับสิบเก้าครับส่วนทางฝั่งของเฟเนครับก็อยู่อันดับที่ยี่สิบสามแล้วก็ผลงานในลีกของมิดทิแลนด์ครับก็อยู่อันดับสองของลีกตัวเองครับส่วนเฟเนบาเช่ก็อยู่อันดับสองของลีกตัวเองเหมือนกันครับ head to head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนครับนัดล่าสุดในยูโรปาลีกของทางฝั่งมิดทิแลนด์ครับนัดล่าสุดก็ไปเอาชนะลูโดโกเรสได้ครับสองประตูต่อศูนย์นัดล่าสุดของเฟเนก็ไปเสมอลียง ศูนย์ศูนย์ครับตัวหลักครับที่เข้าจะลงของมิดทิแลนด์ก็จะมีอดัมบุกซ่า อาราวซิมเซีย และก็ดาริโอโอโซริโอครับทางฝั่งเฟเนก็จะมีเฟร็ดดูซานทาดิตเอดินเชโกยูเซฟเอ็นเนซรีครับก็ขอสรุปเองครับคู่ในมิดทิแลนด์ครับขออีกสักแต้มก็น่าจะได้สิทธิ์เพย์ออฟแล้วครับส่วนผลงานช่วงหลังก็มาดีครับชนะ สามถึงสี่ นัดที่ผ่านมาครับขณะที่สถิติในบ้านก็พอรับได้ครับแม้ว่าเข้าวินครั้งเดียวตลอดสามแมตช์แรกครับแต่ก็ต้องเจอกับของแข็งทั้งนั้นครับทั้งฮอฟเฟนไฮม์แฟรงก์เฟิร์ตครับสองทีมหลังจากบุนเดสลีกาครับโดยยันเสมอทีมแรกกับแพ้ทีมหลังแบบวูดวิดครับเท่านั้นก็ถือว่าดีแล้วขณะที่เฟเนบาเช่ครับกดดันกว่าครับเพราะต้องการสามแต้มครับเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากอันดับที่ยี่สิบห้าเพียงแค่แห่งคะแนนเดียวเท่านั้นครับทว่าเก็บชัยนอกรังยูโรปาได้ทิปเดียวตลอดสามนัดที่ผ่านมาเช่นกันครับจึงไม่ง่ายที่จะคว้าชัยออกมาครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมได้เสมอที่ หนึ่งหนึ่ง ครับให้อยู่รองมิดทิแลนด์ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ คู่ที่เจ็ดของวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างโอลิมเปียกอสครับจากกรีซกับคาราบักจากอาเซอร์ไบจานนะครับเตะกันเวลาตีสามราคาแรกเป็นโอลิมเปียกอสต่อ หนึ่งจุดห้า ครับผลงานในยูโรปาลีกของทางฝั่งโอลิมเปียกอสนะครับก็อยู่อันดับสิบสองครับแข่งเจ็ดนัดชนะสามเสมอสามแพ้หนึ่งยิงได้หกเสียสามมีสิบสองแต้มครับส่วนทางฝั่งของคาราบักครับอยู่อันดับที่สามสิบสี่เลยครับแข่งแค่เจ็ดนัดครับชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้ไปถึงหกครับยิงได้หกเสียไปถึงสิบเจ็ดมีแค่สามแต้มเท่านั้นส่วนผลงานในลีกตัวเองนะครับของทางฝั่งโอลิมเปียกอสจากลีกกรีซก็อยู่อันดับหนึ่งของตารางเลยครับส่วนคาราบักก็อยู่อันดับหนึ่งของลีกอาเซอร์ไบจานเลยครับ head to head ของคู่นี้นะครับเคยพบกันอยู่สองครั้งเท่านั้นครั้งล่าสุดก็ต้องย้อนไปถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ครับในบ้านคาราบักนัดก่อนหน้าก็จะเป็นทางฝั่งของโอลิมเปียกอสแพ้คาราบักไปศูนย์ประตูต่อสามครับนัดล่าสุดในศึกยูโรปาลีกของทางฝั่งโอลิมเปียกอสครับก็ไป เยือนปอร์โต้ครับชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนคาราบักครับแพ้สเตอัวบูคาเรสต์ สองสาม ครับในนัดล่าสุดนะก็ขอสรุปนะครับคู่นี้ความมุ่งมั่นและตั้งใจต่างกันสุดขั้วเลยครับเพราะว่าเจ้าบ้านอย่างโอลิมเปียกอสครับต้องการชัยชนะเพื่อการันตีเข้ารอบเพลย์ออฟแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแถมถ้าดูจากผลงานหน้าเสือที่ยึดสถิติไร้พ่ายมานานนับสิบเกมบวกแบบนี้บอกได้เลยว่าเปิดรังยาวเตรียมตัวจัดหนักจัดเต็มครับต่างกับคาราบักครับผู้มาเยือนที่ชั่วโมงนี้ผลงาน drop ลงไปอย่างชัดเจนครับหลังจากแพ้มาสองนัดซ้อนแถมในรายการนี้ก็กระเด็นตกรอบไปแล้วครับยิ่งทำให้การออกไปเยือนในวันนี้ครับแทบจะปล่อยจอยไม่เอาอะไรแล้วครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้โอลิมปิกอสชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับให้อยู่ต่อโอลิมปิกอสที่ หนึ่งจุดห้า ครับ และมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างสลาเวียปากับมาโมนะครับในศึกยูโรปาลีกเตะกันเวลาตีสามเหมือนกันครับราคาแรกเปิดให้สลาเวียปาร์คต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับผลงานในยูโรปาลีกทางฝั่งของสลาเวียปาร์คนะครับอยู่อันดับที่สามสิบเอ็ดครับส่วนมาโมก็อยู่ติดๆกันเลยครับที่อันดับที่สามสิบสองผลงานในลีกตัวเองนะครับของทางฝั่งสลาเวียปาร์คก็มาจากเช็กนะครับอยู่อันดับหนึ่งของลีกตัวเองส่วนมันโมก็มาจากสวีเดนนะครับก็อยู่อันดับหนึ่งของตัวเองเหมือนกันครับ head to head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนเป็นการพบกันครั้งแรกนะครับฟอร์มนัดล่าสุดในศึกยูโรปาลีกของทางฝั่งสลาเวียปาร์คครับก็ไปเยือนแพ้ พี เอ โอ เค มาครับศูนย์ต่อสองส่วนมันโมก็ไปแพ้ทเวนเต้มาครับสองต่อสามขอขอสรุปนะครับคู่นี้ตัดสินใจยากหน่อยครับสำหรับคู่นี้เนื่องจากเป็นการพบกันของสองทีมที่กระเด็นตกรอบแบบไม่มีอะไรให้ต้องรู้แล้วครับแต่สุดท้ายแล้วส่วนตัวยังมองว่าสลาเวียปาครับได้เปรียบกว่าทั้งในแง่ผลงานและขุมกำลังครับและการได้ลงเล่นในบ้านจึงมองว่าแมตช์นี้มีโอกาสเข้าวินนะส่งท้ายอยู่ในกำมือของพวกเขาครับต่างกับเมาโม่ครับที่แทบจะเป็นรองในทุกๆอย่างครับพวกเขาเปิดลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทำให้ฟอร์มการเล่นเดาทางยากอีกครับและมีโอกาสสูงที่จะแพ้ยันนัดสุดท้ายเลยแหละครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้สลาเวียปาร์คชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อสลาเวียปาร์คที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็อย่าลืมคู่ วี พี ประจำวันของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมครับพบกับกาลาตาซารายครับเตะกันมาตีสามแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันเลยนะครับรบกวน add มาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนสรุปของวันนี้ครับคู่แรกสเตอัวบูคาเรสต์พบกับแมนยูนะครับผมให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ให้อยู่รองสเตอัวที่หนึ่งลูกคู่ที่สองบิลเบากับวิคตอเรียพัลเซ่นผมให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ให้อยู่รองวิคตอเรียพัลเซ่นที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สามสเปอร์กับเอฟบอกครับผมให้สเปอร์ชนะ สองหนึ่ง ให้อยู่รองเอฟบอกที่สองลูกครับคู่ที่สี่ครับบราก้ากับบราซิโอผมให้บราก้าชนะ สองศูนย์ ให้อยู่ต่อบราก้าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่ห้าครับโรม่ากับแฟรงก์เฟิร์ตผมให้เสมอกัน สองสอง ให้อยู่รองแฟรงก์เฟิร์ตที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่หกครับมิทิแลนด์กับเฟเนบาเช่ผมให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ให้อยู่รองมิทิแลนด์ที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่เจ็ดโอลิมเปียกอสกับคาราบักผมให้โอลิมเปียกอสชนะ สองศูนย์ ให้อยู่ต่อโอลิมเปียกอสที่ หนึ่งจุดห้า และคู่สุดท้ายครับสลาเวียปาร์คพบกับเมาโมผมให้สลาเวียปาร์คชนะ สองหนึ่ง ให้อยู่ต่อสลาเวียปาร์คที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับและก็ขอย้ำกันอีกครั้งว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆทำเงินกันให้อีกทีนะครับและก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านหน่อยครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ